เจ็ดแปดสามสาม
Last player standing.
ไม่โดนโดนห้าสิบ
ขอบคุณนะตรงนั้น
Enemy remaining.
เอาวะมาแทงกันแล้วครับ
วางข้างบนนะ
เอาว่ะเอสองรอบ
คุณแปด
ตอนนี้ไม่เกือบไม่ชุบก็กับฟัก
แปดแปดแปด
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อะไรไปยิงฆ่ามัน
เกิดอะไรขึ้น
Attackers win.
นี่มึงโดนแปดแล้วมึงยิงโดนเหรอเป็น
มาไป มันกูขาวขนาดนั้น แล้วทำไมมันไม่ยิงกูไม่เข้าใจ
ไม่ไม่มัน
One enemy remaining.
ห้องน้ำสวยสวย
Last player standing.
สุดยอดว่ะ แทงแบบแทงด้วยไฟ
เหลือสามนัดแต่ไอ้เหี้ย
โอ้ยมิดเต็มเลยเพื่อน
เข้ามาแล้วไอ้เหี้ย
Enemy remaining.
เตะปะเนี่ยก็อยู่ในเอไซด์เหรอ
เฮ้ยกูไม่ตายได้ไงวะ
กูเล็งนานอยู่
รักสัตว์
มีตัวหนึ่งอ่ะ
ซ้ายซ้ายซ้ายเป็น
One enemy remaining.
บีเมนตัวท้ายบีเมน
ตัวท้ายจากมิดอ่ะตัวท้ายจากมิดอ่ะ
กูกูเลยกูเลยกูเลย เดี๋ยวมันธนูสูตรกูตายไอ้เหี้ย
ใครปืนแพงบ้างปะ
ชีเตอร์
มีออนดินไหมอ่ะไอเอเอเมนมีนะ
เอเอสองตัว
มันจะเข้านะกูมองไม่เห็นนะ
One enemy remaining.
อุ้ย
เฟน
เฮ้ย
Spike down A.
แฮก
ไอเฟนไม่งโคตรโหด
แฮกจริง
ช็อต
เฮ้ย
ซื้อกระสุน
เป็นสกิลกลางมีสมมติ
ซีทีตัว
กลางก็มีตัวหนึ่ง
Au revoir, Ferro.
อ๋อกลางมาแล้วมาแล้วเข้ามาเข้ามาละเลลบห้าสิบ
One enemy remaining.
ตัวสุดท้ายอยู่กู
เพื่อนกูเอ็ดแล้ว
แม็กปล่อยเพลง
หัวแตก
เฟนเอาปืนกูไปใช้วะโค้ด
นั่นแหละโอ้โหเอาใน
You will not kill my ally.
บาง
ข้างบนมาข้างบนมาเดี๋ยวเฟนวางวางเอวางเอ
Spike planted.
บอลกำลังมา
One enemy remaining.
เดี๋ยวติดกล่อง
เย็นว่ะ
แล้วบอล
เจ็บมาก
แฟด
สวย
บอดี
One enemy remaining.
โอเค
เอาปืนไหนดี นี่ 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 นี่
ปืนผมปุ่ม X ปุ่ม X
เรื่องถูก
อ่า
ลองขวาและซ้าย
ในสโมกข้างหลังข้างหลังบ้านเรา
ตายแล้ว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 
ไม่คือบอม
ออฟอยู่หลังไซด์
เอาฝั่งซ้าย
วางมาก่อนวางมาก่อน
จะได้วางไหม
โอ้ยเฮีย
เป็น
อะไรอ่ะ
สองคน
สวยเป็นวางมีฮิววะ
One enemy remaining.
สวยตัว
แปดสิบสว่างขวาใกล้
โอ้
เออนั่นแหละ
โอ้เยอะเกิน
โอ้ยติ๊กบอมแม่
One enemy remaining.
ไหนวะ
ไม่เป็นไรหรอกเองตรงนี้แหละไปเลยก็ได้ไม่ได้ไปไหน
สวยว่ะเฟนสวยเฟนยูรู้อยู่ในซ้ายยูรู้อยู่ในซ้าย
ตรงกูเตะเตะอยู่ตรงกู
One enemy remaining.
โอเคเดี๋ยวเซ่ครับ
One enemy remaining.
โอเคกูล่า
หลังหลัง
แหละ
กูโดนยิงทะลุมาจาก
จากกูแหละ
Last player standing.
ไม่ตาย
One enemy remaining.
ร้อยหนึ่งเศษ
Spike down A.
เนี่ยเท่ากัน
ถ้ามันไม่หิวนะ
One enemy remaining.
เงียบเลยดีเนี่ย
Spike down A.
โอเคไม่แล้วล่ะ
One enemy remaining.
ไม่มีใครหันไปหาไอ้เหี้ยพีสักคนเดียว
ไอ้เหี้ยเฟนคนเดียวเลยแถบเอ้ยเฟนวางแถบอยู่ใช่ไหม
ใช่
วางเก็บเอาสองลูก
เก็บออฟสองลูก
เก็บเอาสองลูก ห้องน้ำเต็มเลยเพื่อน
เรียบร้อย
มา
ใช่ใช่เข้าไปแล้ว
You should
บอล
กูงงเลยเหี้ยพียิงใครวะ
Defenders
ปาดมาแม่งยิงกูเลย